นิฮอนโมโนสวัสดีครับ วันนี้พาชมสำหรับรถเกี่ยวข้าวครับ มีทั้งแบบ 1 แถวและ 2 แถวนะครับ เราแจ้งกันก่อนว่าคลิปการใช้งานจริงนะครับ สามารถรอดูท้ายคลิปได้นะครับ เดี๋ยวมีการเกี่ยวจริงจากลูกค้าเลยนะครับสำหรับรถเกี่ยวแบบมัดนะครับ ทุกคันนี้จะเป็นแบบมัดทุกคันนะครับ ถ้าแบบวางลายไม่มีนะครับ ใครบอกว่าเปลืองสำหรับเปลือง เชือกนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เชือกก็ได้มันจะดีออกเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนวางไว้ให้ได้นะครับ ราคาเริ่มต้นครับ เริ่มต้นที่เท่าไหร่สำหรับรถเกี่ยวเดินตามนะครับ1แถวจะมีล้อคู่กับล้อเดี่ยวนะครับสำหรับล้อเดี่ยวก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับยางอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับทำให้พร้อมใช้งานนะครับ แบบเดี่ยวก็อยู่ประมาณ 7,000 บวกลบนะครับ 7,000 กว่าบาทนะครับ นี่เลยจะส่งแบบนี้นะ 7,000 กว่าบาทนะครับ ทุกตัวไม่ต้องกลัวทำให้พร้อมใช้งานมีคลิปการทำงานจริงให้ด้วยนะครับ2แถวเอ้ย1แถวล้อคู่แล้วครับก็มีตั้งแต่ประมาณ 8,700 ถึง 9,900 บาท ส่วนมากจะไม่เกิน 9,900 นี่แต่อย่างนี้ขายแล้วนะครับ ตัวนี้ขายแล้วนะครับอันนี้ให้ชมคร่าวๆแล้วกันรอตัวเช็คนะครับ BE 30ครับตัวนี้แพงที่สุดสำหรับ1แถวนะครับ10,000 กับ 500 บาท อันนี้แพงที่สุดแล้วคันด้านข้างครับเซนอสหรือจริงๆยันมานะตัวนี้ YB 301นะครับ 8,700 ครับ ซูซูเอะครับซูซูเอะตัวนี้ก็ 9,900 บาทครับส่วนมาก rate ประมาณนี้แหละ 8,000 9,900 บาท 10,000 จริงๆ ได้เกือบทุกตัวเลยนะครับสำหรับ1แถวนะครับสำหรับ2แถวครับก็หน้าเกี่ยวจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 30 เซนกลายเป็น 60 เซนนะครับราคาก็เริ่มที่ 18,000 กว่าบาทถึง 20,000 ต้นๆนะครับเอ้ย1แถวหลุดมาคันหนึ่ง9,600 ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับถ้าเป็น RE นะ2แถวครับนี่เลยยันมาครับโอ้โหยันมาครับ คันนี้ ราคา หาไม่เจอ ราคาอยู่ประมาณ 20,000นี่แหละหาไม่เจอนะพี่ อาหาอาจจะละนี่เลยราคา ลบไปแล้วนะครับ สนใจทักมาแล้วกันสำหรับคันนี้นะครับ ราคาไม่ได้เขียนไว้นะครับ อันนี้คูโบต้านะครับมิตซูบิชินะครับมิตซูบิชินะครับคูโบต้าตัวนี้แหละครับ 18,300 บาทแนะนำด้วยสนใจแคปรูปนะครับทาง inbox ตามด้านบนได้เลยนะครับ RA 50Z นะครับนี่เลย 18,300 บาทครับอิเซกิครับคูโบต้าโอ้โหมีให้เลือกชมกันพอสมควร แต่ก็ออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ ใกล้หน้าเกี่ยวแล้วนะครับ คิวตรวจเช็คที่ร้านอยู่ที่ 1 เดือนนะครับ1เดือนนะครับถึงจะได้สินค้านะครับพี่เราต้องมีการเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ซีลลูกมลูกปืนยางสายพานโอ้โหและอื่นๆอีกเพียบนะครับสำหรับระบบการทำงานอื่นๆนะครับ เรียกว่าเอาไปลูกค้าใช้งานได้แน่นอนสุดท้ายเรื่องสุดท้ายครับสำหรับอะไรนะครับ ซื้อจากเราไปเรามีอะไรสำรองให้นะครับ 19,500 บาท โอเค ประมาณนี้ละกันคร่าวๆนะครับรถเกี่ยวนั่งขับมีนะครับ สามารถไปดู TikTok ได้นะครับ จะเป็นคลิปที่ปักหมุดไว้อยู่ราคาพิเศษสุดๆ เริ่มที่ 69,000 บาทเท่านั้นสำหรับนั่งขับนะครับสำหรับรถเกี่ยว โอเค สนใจมาดูกันต่อเลยสำหรับการใช้งานจริงครับ
นิฮอนโมโนสวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับรีวิวจากลูกค้านี่เลย อำเภอเชียงดาวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่เลยเกี่ยวมัดหนึ่งแถวนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเดี่ยวนะครับ ราคาอยู่ประมาณหลักพันนะครับ 6,900 ถึง 9,900 บาทนะครับสำหรับหนึ่งแถวเกี่ยวพร้อมมัดอย่างนี้เลย อันนี้รีวิวการใช้งานจริงนะครับ สวยๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับบอกเลย ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ ใครสนใจสามารถทัก inbox ได้เลยนะครับ Facebook นิฮอนโมโนภาษาไทยได้เลย มัดให้เองอย่างนี้เลยนะครับ
ว่า
ข้าวไม่ต้องกลัวนะครับ ข้าวหวาน ข้าวดำใช้ได้หมดนะครับสำหรับรถเกี่ยว
ลูกสวนยางทำอย่างพ่อเพียง เลี้ยงชีวิตที่ขาดให้เหลือ ผูกด้วยมองก็มีกินเหลือเฟือ ปัญญาเป็นเรือเลขก็เป็นสีทอง